ผู้คนในโลกนี้ ต่างแสวงหาแต่เงินทอง ชื่อเสียง และคุณค่าของโลก เด็กเกิดมาก็แสวงหาความรู้ โตขึ้น ก็เอาเวลาไปแลกเงินทองกับความสำเร็จ แต่เมื่อได้มามากขึ้นแล้ว ก็ยังอยากได้มากขึ้นไปอีก จนถึงขั้นหนึ่ง แม้จะได้สมบัติทั้งโลก ก็ยังคงว่างเปล่า ยังไม่รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน เพราะทุกเวลาก็ยังคงกลัว ที่จะทำเงินได้น้อยลง กลัวว่าจะมีใครมาขโมยเงินไป หรือมีใครมาโกงสมบัติไป ไม่ได้ทำให้อิ่มใจเลยแม้แต่น้อย ในประสบการณ์ของหลายคน ก็เคยใช้เวลาทุกนาทีเพื่อแสวงหาเงินทองหรือความสำเร็จ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน ทุกคนก็พบว่า สิ่งที่แสวงหา ล้วนแต่ว่างเปล่า เวลาทั้งหมด ล้วนมลายหายไป ไม่มีคุณค่า ไม่มีคนจดจำ และก็ไม่มีความสำคัญ แต่มีเพียงสิ่งเดียว ที่มนุษย์ต้องการ คือพระเจ้าผู้น่ารักใคร่ แม้จะมองไม่เห็น แต่แน่แท้ มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่มีความหมาย มีเพียงพระองค์สามารถทำให้อิ่มใจได้ และหนทางที่จะต้อนรับพระองค์นี้ เข้ามาเป็นความอิ่มใจ โดยการเปิดปากร้องออกพระนาม โอ้พระเยซู ท่านอย่าให้ชีวิตของท่านต้องมาสูญเปล่าเช่นเดิมเลย มาต้อนรับพระเยซูด้วยกัน